โอ้ว่าจะหาคนขายลอตเตอรี่มาแล้วนะ สวัสดีกับวันที่หนึ่งกันยาครับวันนี้วันหวยออกครับพี่น้อง อยู่เทศบาลลุงลุง ทางนี้แป๊บนึงครับไว้หน่อย เทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ ว่าไม่เห็นพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ครับก็เลยออกมาดู วันนี้อากาศสดใสแจ่มใสแต่เช้าครับเหมือนเมื่อวานครับ พอเที่ยงนี้กระหน่ำลงมาแบบ ฟ้ารั่วมา มีสามศูนย์บ่
เจ็ดศูนย์สาม
ไง ว่าจะได้ออกอะไร ลุง ว่าจะได้ออกอย่าง
เรื่องไม่รู้ แปดสามแล้ว
โอ้โหขึ้นเลขแปดสามอีก เนี่ย แปดสามอ่ะเอาซื้อใบหนึ่งก็ได้ ปีนี้ วันนี้ผีบ้าครับซื้อเลข ครั้งแรกครับที่ซื้อเลขเดิมเนาะนี่ฮะ เราซื้อเลขเดิม เก้าห้าเอ้ยศูนย์เก้าห้าเก้าแปดสามครับ ไม่แน่นะครับพี่น้อง แจ็คบาทลุง หนึ่งร้อยครับ อ่ะไม่เป็นไรครับออกซื้อได้ครับประเทศไทยก็ซื้อหนึ่งร้อยทั้งนั้นแหละ
สามก็ไม่มี
สามก็ไม่มีจ้า โกโก้เอาใช่ไหม อยู่ที่เทศบาลเมืองสุรินทร์ครับวันนี้วันหวยออกร้านเราก็เช่นเคยครับขายเรื่องเดิมๆขายของเดิมๆครับ ขายข้าวสารขายไข่ขายหมูขายไก่ครับ แต่ก็อยากอัปเดตให้เห็นครับว่าพวกเรา อยู่ในสถานการณ์อะไรครับวันนี้ฝนตกฟ้าร้องลมหนาว
ทำให้ฝนจะมาหนัก
รู้อีกเป็นยังไงคือหู
หัวอะไรเขาออกคู่มือ
ออกอย่างเบิ้งซุมือ
จ้าเบิ่งข้าวคู่มือไม่ได้เบิ่งอย่างเบิ่งประกวดร้องเพลงทำว่าอะไรเบิ่งข้าวตลอดไม่ได้เบิ่งหนังเบิ่งหยังหรอก
ไม่ได้เบิ้งหนังเลย
บอ
เบิ้งเดียวน้ำฝนสิท่วม
จ้าอุบลก็ยกละ
ฮะ
อุบลก็อพยพสักที่สามชุมชนแล้ว
ใช่ไหม
อุบลนะในเมืองนะบ้านย่ายนะขั้นถ่วมใน
อ๋อ
ขั้นถ่วมบ้านย่ายเมืองอุบลอยู่ว่าเราอยู่
บ่เหลือมันบ่มา
ก็ใครก็เข้าเมื่อไร
เทศบาลเมืองสุรินทร์ครับก็เหมือนเดิมเช่นเคย อึมครึมเหมือนเดิมครับผมพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็เงียบเหงาเศร้าซึมไม่ต่างจากเดิมครับ แต่ว่า วันนี้วันหวยออกคลึกครื้นแน่นอนครับผม ช่วงเช้าก็อาจจะไม่คลึกครื้นครับแม่ค้าเก็บเงินซื้อหวยไม่ซื้อไข่ซื้อข้าวครับ พวกเราก็มาทำคลิปอัปเดตทุกๆวันครับ กับหน้าร้าน ของพวกเราครับหน้าร้าน ขายหมูหน้าร้านขายไก่ หน้าร้านขายข้าวสารครับ หน้าร้านขายดินปลูกหน้าร้านขายปุ๋ย อ่ะ อันนี้ก็เป็นโครงไก่ครับ สินค้าสุดฮอตครับผม ที่เป็นกระดูกติดเนื้อเนื้อติดกระดูกครับที่เลาะเนื้อออกไปแล้ว เพราะว่ายังไงครับพี่น้องราคามันสูงครับแต่ก่อนนี่ กิโลละสิบกว่าบาทครับอ่าเจ็ดบาทก็มีฮะกิโลหนึ่งเจ็ดบาทครับช่วงก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือนครับกิโลเจ็ดบาทแปดบาท ตอนนี้ครับพี่น้องกิโลสามสิบบาทครับ ขึ้นมาสองเท่าสามเท่าตัวครับ ถือว่าสุดยอดครับถือว่าสุดจัดครับเนาะราคาขึ้นเยอะมากครับนะ วันนี้จะมาดูบรรยากาศวันหวยออกก็เหมือนเดิมครับ เงียบเหมือนเดิม ใช้ได้อะไรไหม คอมเพิ่งใช้ได้ครับ หลังจากที่ ไฟช็อตครับมาคอมเกิดปัญหา วันนี้ได้กลับมาเหมือนเดิมแล้วเมื่อวานนั่งเขียนกันทั้งวัน ขายสินค้าโดยการเขียนเอาเนาะ แต่วันนี้จบแล้วครับพี่น้องได้แล้ว ถึงจะเงียบถึงจะเหงาถึงจะเศร้าถึงจะซึมก็ต้องสู้ครับผม บรรยากาศเทศบาลเมืองสุรินทร์ก็หน้าร้านของเราครับ แล้วก็เช่นเคยครับต้องแวะมาที่ ร้านขาย ดินผสมปุ๋ยหรือปุ๋ยใส่ต้นไม้ของเราเหมือนเดิมครับเนี่ยฝั่งนี้ ร้านเราอีกร้านหนึ่งครับเป็นร้านขายดินปลูกครับ ต่อไปเราจะเปิดเป็นโกดังที่ผลิต ปุ๋ยครับอินทรีย์แล้วก็ดินปลูก วัสดุปลูกพืชครับผมเนาะเนี่ยจะขายขุยมะพร้าวขายทุกๆอย่างครับผมเนาะ นี่ฮะ ให้ดูกันเห็นเห็นให้ดูกันชัดๆครับลอตเตอรี่มาแล้วพี่น้องเสียงกันนี้แล้วฮะ นี่ฮะตัวที่เราผลิตเก็บไว้ครับ เนี่ยฝั่งนี้ครับผมก็จะเป็นดินปลูกของเราเนาะ ดินปลูกของเราก็ประมาณนี้ฮะ ดินปลูกปุ๋ยขี้วัวเนาะ ถุงเล็กถุงใหญ่ครับเรามีครับเนี่ย ของเรามีวัตถุดิบเยอะแยะมากมายครับเป็นพันตันครับเนาะ เราก็จะพยายามทำแล้วก็มาบรรจุถุงขายอย่างเงี้ยเนาะ สินค้าราคาไม่แพงครับผมเนาะตรงนี้ มีสามศูนย์บ่ ไม่ใช่ถามแต่คนเดิมๆบ่ บ่มีเนาะ ซื้อแล้วครับวันหนึ่ง บรรยากาศร้านเราก็อย่างนี้ เทศบาลเมืองสุรินทร์ก็ประมาณนี้ครับช่วงนี้ ไม่รู้เลขหน้าอะไรผมลืมดู เออเอามา
นี่หอดสองศูนย์ไปได้เฮีย
โอ้ยน่ะก็จะมีซุกศูนย์เรื่องใครว่าจังสันเนาะเจ้าก็ว่าไปเนาะ
บ่ สองศูนย์สองศูนย์
ว่าไป เออ เออ จักบาทเอาเอาเอาดีๆเลยว่าไปว่าดีๆเลยจักบาท
สองร้อย
อุ้ยถือแค่นี่ <laughs> ครบอันหนึ่งเลย สองร้อยบาทครับเนี่ยแปดสี่สองเก้าสามศูนย์พี่น้องเอ้ยขัดถือก็มาหาด้วยครับอยู่เทศบาลสามเมืองสุรินทร์อ่ะ
ได้ตัวสุดนะ
อ่าใจสดๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ฮะ โอ้ยมันได้สำนีแล้วครับพอแล้วแหละครับผม
นี่ยังกับซอยสี่
โอ้ยมันสื่อสู้คนจะตายไปนั่นเลยเนาะ
บ่เป็นหยังดอก
เมียหูด้วยนี่เมียเห็นด้วยนี่
บ่เป็นหยังดอก
ก็เป็นอย่างบอกเอาใบหนึ่งก็ได้ครับ ไม่รู้จะซื้อเลขอะไรครับผม
ซอยสี่ก็จุดนี้
อืมชุดหนึ่งก็ได้เนาะ มันเวลาเขาซื้อนี่มันก็ออกไปอย่างนั้นออกไปนั้นออกไปงี้อ่ะสามสี่แล้วกันครับ อ่ะลองหนึ่ง อ่ะพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เงินน้อยหอยน้อย แบ่งปันกันไปครับ
เออแต่แบบว่ากับพี่เต๋อ
มา โอ้อะ เมื่อกี้ถามหาแม่ค้าลอตเตอรี่แป๊บเดียวมาทีเดียวฮึบๆเลย ขอโชคมานโชคดีครับผมเนาะพี่น้องเด้อ มือนี้มือหวยออก ผมเข้ากับหาแนวเสียเงินอ่ะ อ่ะขอให้ขายหมดตัวนี้ขายหมดยกใส่ถุงยกของน่ะ เอาใส่ถุงยกของไปโลด จะได้เศร้าได้ขาย วันนี้วันหวยออกก็จะประมาณนี้ครับเงียบๆครับเนาะ พอหลังจากหวยออกครับถึงจะคึกคืนหน่อย เป็นธรรมชาติของ ชุมชนพวกเราครับวันไหนวันหวยออกวันที่หนึ่งครับ ก็จะเก็บเงินไว้ซื้อหวยก่อนก่อนอ่ะข้าวยังเพิ่งซื้อครับ <coughs> ขออภัยครับ ข้าวยังไม่ต้องซื้อครับซื้อหวยก่อนครับผม อ่ะ ข้าวไข่หมูเอาไว้ทีหลังเอา ซื้อหมูซื้อไก่ก็อ่าซื้อลอตเตอรี่กันก่อนเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับเป็นความหวังสุดท้ายความหวังของพี่น้องพวกเรา ความหวังของทุกๆคนครับ อ่า เราก็มาเล่ามาคุยให้สนุกสนานไปครับเป็นวันๆไป ถ้าถ่ายทุกวันก็จะมีเรียกว่าเป็นกิจวัตรประจำวันของเราไปเลยครับได้ถ่ายทำคลิป ให้ เอฟ ซี ได้ดูบรรยากาศเทศบาลเมืองสุรินทร์ของเราครับว่าเป็นยังไง วันนี้อากาศแดดอะแดดออกนะ แดดออกหรือว่าฝนตกนะ ฝนตกหรือว่าลมหนาวนะอัปเดตครับบันทึกเหตุการณ์ไว้ครับผมพี่น้อง นู่นพระบิณฑบาตครับ บิณฑบาตนี่ไม่หันมองข้างนะครับเดินหน้าอย่างเดียวเลยครับผม วันนี้วันพฤหัสที่หนึ่งครับผมพฤหัสที่หนึ่ง กันยายนครับกันยาตุลาพฤศจิกาโอ้ยข้าวจะออกรวงนะครับพี่น้องไกลแล้ว เอาอะไรครับ
ที่สองบริเก้า
เอาไปเลยหนึ่งร้อยบาท มาขายเอาคืนค่าลอตเตอรี่เมื่อกี้ครับ เมื่อกี้ ไว้ ร้อยสิบห้าบาท อะไรก็เอามาเถอะแกหมดทางเลือกแล้วเพราะแกหันหน้าไปแล้ว คุณป้าหมดทางเลือกแล้วก็ว่าหันหน้ากลับบ้านไปแล้วนะหมดสิทธิ์ที่จะ กลับไปซื้อที่อื่นแล้วครับผมอ่ะทอนห้าบาทครับ ขอบคุณครับอ่ะ นี่ครับบรรยากาศหน้าร้านเราก็จะประมาณนี้ครับ ลูกค้าส่วนมากก็เป็นลูกค้าประจำครับ โอ้ตรงนี้ก็ดูครับเนาะ ไม่มีความรับผิดชอบมาเสียเลยครับผม เอาดินมาเทแล้วไม่เอาขึ้นผมก็ไม่คิดว่า คนเรามันจิตใต้สำนึกครับของมนุษย์ครับผมเนาะไม่ได้อะไรหรอกครับผม เนี่ยจิตใต้สำนึกของคน อ่ะของแค่นี้เอาขึ้นไม่พอได้ ครึ่งชั่วโมงก็จบแล้วครับ นี่ครับเอาเปรียบชาวบ้านชาวเมืองเขาดูสิครับผม คิดได้ยังไงครับแบบนี้เนาะ เนี่ยถ้ามีแบบนี้ทุกคนตายหาแล้วครับผมเนาะเอาพูดจาไม่เพราะหยาบคายออกสื่อแล้วพี่น้องเอ้ย เอาฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราครับเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับอัปเดตวันหวยออกครับสวัสดีครับ